สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC แฟนคลับช่อง YouTube พ่อใหญ่ลี ลำเพลิน OFFiCIAL ครับนี่พี่น้องอยู่บางพลีตรงข้ามกับวัดหลวงพ่อโตนะครับ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลบางพลีแต่ว่าหันข้างให้พี่น้อง หันข้างให้ไปทางวัด หันข้างไปทางไอ้โรงพยาบาลเนาะครับ หันหน้าเฉียงไปทางทิศเหนือนะครับ มาพี่น้อง เอาเด็กน้อยมื้อนี้มาแต่ไสนี่
เจ้าของเฮียนเขาเด้
ฮะ เอาเขา เอาบ้านเขาติอยู่นี่
แรกก็ไปเบิ่งหมอลำ
เออ
แรกไปม่วนอาหารบ่ ถามหน่อย มื้อแลงไปม่วนอาหารบ่ ไปม่วนอาหารบ่มื้อแลง
ไปไหนมา
ไปเตะบอลตลาด
เตะบอลตลาดชนะไหม
อ๋อ ไปซ้อมเฉยๆครับ
ไปซ้อมเฉยๆใช่ไหม
ครับ
โอ้
บ้านแถว
บ้านอยู่แถวนี้ใช่ไหม
เข้าฝั่งนี้อย่างเดียวใช่ไหม
โอ้
ไม่ เข้าทาง
เข้าทางหน้าก็ได้ใช่ไหม
ใกล้กว่าครับ
โอ้ นี่ใกล้กว่าใช่ไหม โอ้
แม่มาม่วนอาหารเด้อ
ดูหมอลำเป็นไหมล่ะ
ดูเป็นครับ
เคยดูไหม
เคยครับ
เหรอ เคยเดินที่ไหน อยู่ที่ไหน เคยดูอยู่ที่ไหน
ต่างจังหวัด
ดูคณะอะไร
ไปดูอยู่ที่ไหน
ใหญ่ครับ
ไปดูคณะอะไร
โอ้ หมอลำคณะอะไร
ดูที่ไทยประกันด้วยครับ
โห ไทยประกันเคยไปเหรอ
คณะอะไร คณะนี้ป่ะ
คณะอะไร
ฮะ ไม่รู้ครับดูอย่างเดียว
ไม่รู้ โอ้ ดูอย่างเดียวไม่รู้จักคณะ
ตาผมดู ตาผมดูเหมือนกัน
ตาเคยดูไหม
โทรศัพท์ในทีวี
ไหนคนไหนเป็นศูนย์หน้า ไหนคนไหนเป็นมือยิง
เมสซี่ครับ เมสซี่
โอ้โห ไหน ไหน
ครับ
โอ้ นี่เหรอ ไหน ไหนมือโก
ผมครับ
โอ้ มือโกคือหลายคนเนี่ย
โกโคตรเยอะ
เออ โกโคตรเยอะเลยเหรอ ไอ้ตัวเล็กเป็นอะไรเนี่ย
มีหลายชุดครับ
โกอย่างเดียวเลย
อันนี้ไปเก็บคนเก็บรองเท้าใช่ไหมเนี่ย
เก็บรองเท้าเนี่ย
เออ ไอ้ตัวเล็กนี่เป็นอะไร ตำแหน่งอะไร
กองหน้า
หลัก
อุ้ย
กองหน้า
ฮะ
พี่ชายมาเล่นหน้า
กองหน้าใช่ไหม โอ้ ไอ้อ้วนเป็นอะไร
โอ้
มือโก โอ้โห
เป็นลูกตะกึ่ม
โอ้ โอ้ย ลูกตะกึม ไม่ใช่ ไปถามว่าตำแหน่ง ไม่ใช่ว่าลูกเป็นลูกใคร โอ้ ไอ้นี่เป็นอะไร
มือโกครับ
มือโก เอาโกก็หลายนะ พูดไอ้เต๋บ้านี่
มีหลายชุดครับ
โอ้ มีหลายชุดใช่ไหม
สำรองด้วยครับ
แล้วเอามีชุดสำรองด้วย
ไปไหนมา
วันนี้ซ้อมสนุกไหม
ไม่ได้ซ้อม
ไม่ซ้อมนะครับ
เอ้า
ฝนตกครับ ฝนเล่นเลย
อยากเตะฝนมากเลย
โอ้ เฮ้ย อะไรนะ อะไรนะ บักเหยียน มึงเว้าไหมลูก พูดอะไรเมื่อกี้เนี่ย
มากเลยครับ
อยากเตะฝนมากเลย มึงบอกว่าถ้ามึงอยากเตะฝน กูอยากปืนยิงฝนพุ่นน่ะ มันตกมาห้าหมอลำกู สวัสดีครับ ปาดมาตั้งเยอะตั้ง อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ตำแหน่งอะไร
หน้า
ศูนย์
กลางไม่ใช่เหรอ
เล่นกลาง อ๋อ ไหน เอาให้ถามก่อนว่า คนไหนเป็นมือยิง มือฉมัง มือเด็ดเลย คนไหน ยกมือขึ้น ไหน ไหน
โจ โจ
ไหน ไหน
ไอ้โจ นู่น นู่น นู่น
มีแต่เขากลับไปแล้วครับ
นี่เหรอ โอ้
ของตัวนี้ครับ
ไอ้โจเหรอ ไอ้โจเป็นมือยิงใช่ไหม
ไอ้โจโฉ
โอ้ย ไอ้โจไหนวะ
มันชื่อโจโฉ
โอ้ โจโฉ ไอ้นั่นโจอะไร โจสะพานขาวเนี่ยก็โจเหมือนกันนั่นน่ะ
ชื่อพัดครับคนนี้พัดครับ
เออ
พัชกรวิรดี
โอ้อันนี้เล่นตำแหน่งอะไรนะ
เล่นหน้า
เล่นหน้าเนี่ย
กลางครับ
กลาง โอ้โหแต่ละคน
คนละชุดครับนึกว่าแม็กกวายโถเล่นไป
มันเรียนอยู่โรงเรียนไหนเนี่ย
วัดกลางบูรณะครับ
บพครับ
เรียนด้วยกันหมดนี่ใช่ไหม
วัดหลวงป้าครับวัดกลางวัดกลางครับ
วัดกลางโอ้วัดกลางโอ้
เรียนทุกโรงเรียนครับ
โอ้ไอ้หนูอยู่โรงเรียนวัดหลวงพ่อโตใช่ไหม อ๋อศิษย์หลวงพ่อโตนะเนี่ย บ้านอยู่ด้วยกันนี่เหรอในชุมชนนี่เหรอ
ครับ
หมู่บ้านเดียว
บ้านเดียวกัน
หมู่บ้าน
หมู่บ้านอะไรนะ
บ้านเลยให้บ้านเลยบ้าน
อ๋อ อันนี้เข้าด้านหลังใช่ไหมเข้าด้านหลังใช่ไหม
ครับน้าแล้วจะขับรถอันนี้ไปส่งผมกันไหมล่ะครับ
ไปไหนขับรถคันไหนจะเอาคันไหนไป
คันนี้ครับไปเลย
ลุงขอสามชาหน่อยได้ไหมครับ
ได้ตอน มาเลยตอนเย็นนี้ขอสามชาเลยจัดให้เลย
ลุงมากดดิลุงกด
กี่โมงอะ
ฮะ
ลุงกดให้เลย
มาเป็นเสียงไงครับสามชา
กี่โมง
ไม่เก็บเลย ขนาดนี้ไม่เก็บเลยมานี่เลยมาหลังบ้านเลยลุงจะพาเข้าตรงนี้เลย
กี่โมง
ได้เดี๋ยวผมวิ่งมาเป็นเด็กช่างเลยนะ
ทุ่มหนึ่งอ่ะเริ่มทุ่มหนึ่งอ่ะ
อ๋อแล้วปกติเสียตังค์ไหม
ปกติเสียดิถ้าพวกหนูมาหาหัวหน้าเนี่ยหัวหน้าจะอยู่นี่หัวหน้าชื่อโจนะ
เฮ้ย หัวหน้านี่เหรอ
เนี่ยนี่รถคันขาวมาเลย บอกว่าพวกผมบ้านอยู่หลังเวทีอยากดูหมอลำ
อ๋อแล้วลุงก็จะพาลุงก็จะให้หนูดูอยู่ข้างหลัง
ใช่ไม่ดูข้างหน้าแหละก็ขออนุญาตว่าพาหนูไปดูข้างหน้าได้ไหม
ได้ผมขอยืนหน้าสุดเลยนะ
แล้วก็หน้าสุดเลย
ผมไปเต้นบนเวทีเลย
อย่าให้เนี่ยไปร้องเพลงอ่ะ
ไหนคนไหนร้องเพลงเป็นคนนี้เหรอเอาลองนิดนึงเอานิดเดียว โอ้เอเอเหรอวอยเอเหรอ
เพลงกลับเลย
ฮะ วอยเอเหรอเพลงอะไรเอาเพลงอะไรก็ได้นิดเดียว
ลุงร้องเพลงร้องบอยให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวเราดูน้องๆก่อนเอานิดเดียวเดี๋ยวจะให้ไปขึ้นเวทีเลยคืนนี้
ร้องไปนิดเดียว
นิดเดียวเอาท่อนเดียว
บอยเอพอ
เออ
เอเอเอ
มันน่าทางบ้านที่ช้ำมาเทือกตรงปี
เออนั่นเออนั่นเออนั่นโอ้เอาขึ้น
ให้มันไปเต้นบนเวทีเลย
โอ้เอาเย็นนี้เจอกันมาตรงนี้เลย มาถามหาว่า ไหน หัวหน้าชื่อโจว่ากันนะ
นะครับ ค่าปกติค่าเข้ากี่บาท
ค่าเข้า100 กว่าบาท
อ๋อ100
ไม่เข้าแล้ว
ไม่ใช่จะให้เข้าฟรี
นะว่ามีใครบ้าง
จำได้ก็มาเป็นกลุ่มดิ มาเป็นกลุ่มอย่างนี้แหละ
ว่าคืนนี้น่าจะไม่มีใครมาหรอก
ทำไม
มาเล่ามาไหนนะ
ฮะ
วันนี้
อะไรนะ
น้าเลี้ยงขนมผมด้วย
เออก็มาก่อนสิ
น้าเล่ามาไหนครับ
อะไร
วันนี้ไปร้องเพลง
ไหนคนไหนร้องเพลง
เลิกตอน
เอาร้องให้จบเพลง20 บาทให้ร้องเพลงจบ เอาจริงๆเนี่ย
จบ
เพลงนี้ได้20 บาท
40ได้ไหมครับ
ฮะ
40ได้ไหมครับ
เอาต่อรองอีกฮะ
ท่อนหนึ่งได้ไหม
คือท่อนหนึ่งเพลงอะไร
ไงดีวะ
แง้มใจครับแง้มใจครับ
ฮะ
แง้มใจครับนะ
ไว้เอไป
โอ้
ท่อนเดียวจบเลยไว้
เอาไว้ถ่ายหน้า
20จริงเหรอนะ
ฮะ
20จริงเหรอ
เดี๋ยวก็20จริงๆดินี่ไง จบเพลงหนึ่งให้เลยนี่
เดี๋ยวร้องคาถาคุณแผนเลย40
อะไรนะ
เดี๋ยวร้องคาถาคุณแผนเลยขอ 40
เอา ท่อนเดียวได้ไหม
เพลงอะไรบอกก่อน
ฮะ
เพลงง้ำใจครับนะง้ำใจ
ถ้าเพลงมันจะมีเพลงติดลิขสิทธิ์ปล่อยไม่ได้ลงไม่ได้มันก็ร้องไม่ได้นะเนี่ยอัดวิดีโอไปลงคลิปใน YouTube
เพลงง้ำใจครับนะง้ำใจครับ
ชื่อช่องอะไรครับ
ช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official เข้าไปดูเลยมีโทรศัพท์ไหม
ยายสา ยายสารอ
มีโทรศัพท์มีเน็ตไหม
นี่ครับ
นี่ครับ
มีแล้วจะเข้าไปดูตัวเองเนี่ยจะอัพลงให้ดูเนี่ย
ลุงครับยายเพลงยายสาครับ
ช่องอะไรครับช่องอะไร
ยายสามันของใครร้องวะ
ไอที่ไอเนี่ย
ง้ำใจครับนะต้องง้ำใจ
ไอที่มัน
ช่องอะไรครับช่องอะไรผมจะได้เปิดไปดู
รอคนที่แม่น้ำอะครับ
ช่องพ่อใหญ่ลี พ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official พิมพ์เข้าไปเลยตอนนี้เลยเดี๋ยวจะเข้าไปดูแล้วจะอัพนี่สักครู่เนี่ย
นะครับวันนี้วันอะไรครับนะ
อัพแล้วก็เข้าไปดูกันได้เลย
ข้างบนเนี่ย
วันที่เท่าไหร่นะฟันเย็น
พ่อใหญ่ลี
พ่อใหญ่ลี
พ่อใหญ่ลีกำแพงเพชรใช่ไหม
มันร้องดีนะ เดี๋ยวนี้เขา
พ่อใหญ่ลี
ฟันเย็นเรียนฟันเย็นเนี่ยมันร้องเพราะเนี่ย
พ่อใหญ่ลี
พ่อใหญ่ใช่
มาเวลามาเวลา
เขียนคำว่าพ่อแล้วก็ใหญ่
แล้วก็ลี
แล้วก็ลีนั่นแหละ
ครับ
พิมพ์เข้าไปยัง
ค้นหาวิมแล้ว
ค้นหาพิมพ์เข้าไป
เอาดิเอาดิ
พ่อพี่พัด
เอาเดี๋ยวดูก่อน
เหรอ
ลำเพลิน Official นี่ไง
เอาดิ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 สามคนสามคน
ใช่
ไหนวะ
นี่กด
ไหนเห็นยังไหนดู
เห็นแล้ว
เพลงอะไรครับ
ก็นี่แหละนี่แหละเนี่ยจะลงช่องนี้แหละนี่แหละ
เจ๊อย่าโวยให้ตามมาดูด้วย
ไหน
เดี๋ยวจะเอาเนี่ยไอคลิปหนูๆนี่ลงในช่องนี้แหละแล้วค่อยดูมันก็จะเล่นปึ้งกดติดตามก่อน กดติดตามนั่นแหละมันจะเด้ง
เหยียบเท้ากูโดนคุยอะไรวะเนี่ย
แล้วดูตัวเองแล้วจะคืนนี้ใครได้ดูแล้วคืนนี้มาจะให้เขาฟรีเลย มีอยู่20 บาทจะให้ใครดีวะ
ผมครับผมไม่มีตังค์ครับผม
อืมผมไม่มีตังค์
มีอยู่แค่20 บาทจะให้ใครดีเอาใครจะทำมาเนี่ย
ผม
จะทำยังไงเพียงใจ
ดูดูลุงวันนี้มี50แล้วไม่มีสักบาทเลย
ไหน จะ
มี 50แล้วเห็นผมไม่มีศูนย์บาทผม0
มี 50 แล้ว
บาทเลยนะ
เอางี้ใครอายุน้อยที่สุด
ฮะ
คนนี้
เนย
ไหนอายุน้อยที่สุดเอา
ผม
ไม่ใช่แล้วมันโกหกแล้ว คนไหน
นี่
ไหน
เนย
ไหนเอานี่อันนี้ใครเกิดก่อนเนี่ยสองคนเนี่ย
นี่
มานี่มานี่ มานี่ใครเกิดก่อนเนี่ย
คนนี้ครับเปิดก่อน
นี่ครับ อันนี้เกิดทีหลังอันนี้เกิดก่อน
ไหนยืนไหนเนี่ยอันนี้เกิดก่อนใช่ไหมเอาเกิดทีหลังเอาไป20
ครับ
บาท
ผมครับ
มันเกิดหลังเพื่อนให้น้องๆเขา
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ขอหน่อยครับลุง
ให้คนน้องเอาพอแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ถ้ามาถ้าจะดูคลิปแล้วคนไหนได้ดูคลิปแล้วเอาโทรศัพท์มาดูได้ดูแล้วเดี๋ยวจะมาเอาอีกเลยจะแจกคืนนี้
ลุงจำหน้าผมไว้นะ
จำได้เอาโทรศัพท์มาด้วยเอาหนามันจำง่ายปะยังล่ะ
จำได้จำได้
อ้าวจำได้เอาคนนี้จำได้
ผมเอาโทรศัพท์มาไม่ได้ครับลุงผมต้องมาตัวเปล่า
เอาโอเค
เดี๋ยวผมมาดูครับลุง
ครับ ขอบคุณพ่อแม่น้องทุกการที่ตามขอบคุณทุกการรับชมครับหยอกนอกหยอกเล็กน้อยหยอกเล็กน้องเล่น
ตัวใหญ่
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนิสกรคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับนี่